เรือประมงปลากระตักเกือบ 30 ลำค่ะ ก็ยังปิดร่องเส้นทาง ร่องน้ำที่เป็นเส้นทางเข้าออก ร่องน้ำปากบาราอำเภอละงูจังหวัดสตูล ตอนนี้เข้าสู่วันที่ 4 แล้วนะคะ ก็พยายามเรียกร้องให้หน่วยงานภาครัฐ ชี้แจงว่ายังคงยึดข้อตกลงเดิมใน MOU ที่ตกลงร่วมกันไว้เมื่อ 2 เดือนก่อน ที่ให้ลดหย่อนพื้นที่ออกทำการประมง และจะไม่จับกุมเรือประมงจนกว่าจะหาแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน แต่อ้างว่าทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ทำผิดข้อตกลง เพราะยังมีการจับกุมเรือประมงอยู่ นายวรวิทย์หมินหวังแกนนำระบุว่าตลอด 3 วันของการชุมนุมไม่ได้รับความสนใจจากหน่วยงานภาครัฐ เจ้าของเรือปลากระตักก็ต้องเพิ่มการยกระดับให้ภาครัฐมาพูดคุยหาทางออก และเตรียมเคลื่อนย้ายเรือมาปิดร่องน้ำบ่ายวันนี้ 1 ช่องเดินเรือ แต่ถ้ายังเพิกเฉยอีกก็บอกว่าจะปิดทั้งร่องน้ำค่ะ ซึ่งจะไปส่งผลกระทบกับทั้งเรือประกอบการนำเที่ยว เรือประมงพาณิชย์ไม่สามารถเข้าออกร่องน้ำได้ นายนิพนธ์ เสนอินประมงจังหวัดสตูลปฏิเสธว่าไม่ได้นิ่งเฉย เตรียมแผนเสนอทางจังหวัดด้วยการเปิดเวทีทบทวน 4 อำเภอในกฎกระทรวงกำหนดเขตทะเลชายฝั่งปี 65 ที่ออกมาบังคับใช้ว่ามีส่วนใดที่ได้รับผลกระทบบ้าง เรื่องนี้มีฝ่ายที่เกี่ยวข้อง 3 ฝ่ายค่ะ ทั้งประมงพื้นบ้าน ประมงพื้นบ้านที่ใช้เครื่องมือพาณิชย์ และประมงพาณิชย์ รวมทั้งภาคประชาชน เชื่อว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพื่อแก้ปัญหาระยะยาว และขอความร่วมมือผู้ชุมนุมที่เปิดเส้นทางเพราะว่ามีผู้เดือดร้อน ส่วน MOU ตามที่กล่าวอ้างไม่สามารถดำเนินการได้เพราะว่ามันจะผิดกฎหมายนั่นเองค่ะ